มาเดินแบบบนเรือยอชต์นะครับ เป็นเหมือนเรื่องที่ว่าได้ดีครับ อ่าเดินแบบคนที่สองเดินแบบคนที่สอง แต่อะไรไม่รู้ อ่าเดินไปนั่งตรงนั้นไปโพสตรงนั้นขึ้นไปนั่ง อ่า เป็นไงครับคุณชาวไทยวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ครับวันนี้สนุกมากครับ อากาศดีครับวิวสวยมากครับทุกคนครับ
ครับ โอ้เป็นไงครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกครับ
จะต้องมาอีกเนาะโอ้มังกรเล้งเป็นไงบ้าง
ได้ขับ
มังกรเล้งเป็นไงบ้าง
ไม่อยู่ตรงนี้
สนุกครับผม
ที่ตามคุณกล้อง อ่ะมาเล้งมาสามคน เอาจะไปต้องเดินชนกันฮะอ่ะถือกล้องพี่ย้อนไหมย้อนไหมย้อนแสงไหม
ไม่ไม่นะ
อ่ะเล้งเล้ง
ย้อนครับผม
ย้อนไหมต้องมาหน่อย
ต้องต้องมุมนี้
ย้อนนะ โอเค
วิดีโอเหรอครับผม
วิดีโอ
ถ่ายแล้วพี่ถ่ายแล้ว
ครับแล้วเป็นไงเอาคุยกัน
อ่าโอเค
ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เรือยอชต์นะครับ
อุ้ยมีสไลเดอร์ด้วยอ่ะ
มาเราถ่ายต่อจะถ่ายต่อสนุกมากนะครับนี่ตอนนี้เรือจะไปไหนครับ
อ่า
อ่ะทำอะไร
เราจะกลับกันแล้วครับผม
เรือกำลังกลับครับผม
เป็นไงชาวไทยเป็นไงตอนเล็กเป็นไงวันนี้
ครับวันนี้ก็สนุกดีนะ
มากับทีม ใช่ครั้งแรกเนาะ
แล้วก็วิวสวยมากครับ
บรรยากาศแบบครั้งแรกที่เรามาแล้วก็ได้ยินอาหารทะเลสดๆเดี๋ยวเย็นนี้มีต่ออีกด้วยเย็นนี้ขอไวน์ไหมขอไวน์ท่าน
ได้
เอาไวน์นะวันนี้เดี๋ยวท่านจะเลี้ยงไวน์ก็ ท่านดรท่านประธานสุดยอดมาก น้ำใจมหันต์มากตอนนี้เราก็มาเป็นส่วนหนึ่งของสาวสเก็ตกรุ๊ปแล้วนะครับตอนนี้ท่านรู้สึกไงบ้าง ย้อนไหมย้อนไหม
อ่าได้ครับตอนนี้ได้ครับ
อ่าไหนได้ได้เดินรอบเลยอ่ะพูดอะไรก็พูดเร็วอ่ะเดินแบบอีกรอบหนึ่ง
โอเคครับ
เดินแบบไป
เดินแบบอีกรอบหนึ่ง
เข้าข้างในแล้ว
สวยมากมีความสุขมากน้องแบบอวบหน่อยกินไปเยอะ โอ้สนุกสนานเนี่ยมันมีความสุขนะได้ผู้ชายสักคนนะใหญ่ๆยาวๆนะกล้ามใหญ่ๆแล้วก็มานอนกันย้อนไหมลูกย้อนไหม
ตอนนี้ไม่ย้อนนะผม
นี่ต่ออะไรครับนี่คืออะไรโรงเรียนทหารเรือโรงเรียนอะไรชุมพลใช่ไหม
อ่าน่าจะใช่ครับ
ใช่ครับโรงเรียนชุมพล เราแวะหาทหารกันไหมเอาคนละคนละคนนะครับ โอเคนะครับจะไปเป็นไง ได้อีกรอบหนึ่ง รถระเบิดเลยนะ เอาได้อีกรอบหนึ่งนะอยากจะเดินนะ โอเคนะครับพบกับกันคลิปหน้านะครับกับอุ๊บวิริยะ ชาแนลเดี๋ยวคืนนี้เรามีภาพเด็ดๆมาอีกนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กระดิ่ง subscribe กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับบ๊ายบาย